ทางสงฆ์ ขอให้ทำหน้าที่อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ตามแบบอย่างบรรพบุรุษไทย ท่านรับข้อเสนอนี้ครับ สาธุ สา ธุ พอแล้วครับพอแล้ว มี5ข้อครับ ข้อที่2นะครับ ขอให้รัฐบาล ยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติอันดีงาม ที่กระทำสืบกันมา นั่นคือการดำเนินการใดๆ
อัดเสียง อัดเสียงหน่อยพี่
เกี่ยวกับการปกครองทางการคณะสงฆ์ ทางรัฐบาล จะต้องปรึกษาและได้รับความเห็นชอบจากมหาเถรสมาคมก่อน นั่นคือมิอาจล้มล้างการปกครองคณะสงฆ์ในปัจจุบัน ล้มมหาเถรสมาคมได้ ท่านรับข้อเสนอนี้ครับ ประการที่3ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรี ยึดถือดำเนินการตามมติมหาเถรสมาคมที่มีการเสนอนาม สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช ท่านรับข้อเสนอนี้ครับ ประการที่4ขอให้ทางรัฐบาล
เมื่อวานไปงาน
สั่งเป็นนโยบายให้หน่วยราชการ
ดรพระมหาสวัยอยู่
ปฏิบัติต่อคณะสงฆ์
ห้วยแถลง
ด้วยความเคารพ
ไปเจอหลวงพ่อพระธรร
เอื้อเฟื้อ ไม่ข่มขู่คุกคามคณะสงฆ์
มญาณธีรราชเนี่ย
ด้วยการใช้กฎหมาย
อยู่วัด อะไรวัดคงคานี่แหละถ้าจำไม่ผิด
ไม่เล่นงานวัด
ก็นั่นก็เป็นคน
และพระภิกษุ
อยู่กรุงเทพครับ
ในข้อหารับของโจร
วัดปทุมคงคาใช่ใช่ หลวง
โยมมาทำบุญ
พ่อพระธรร
วัดและพระไม่รู้ว่าเขานำทรัพย์มาจากไหน
มมุนีธีรราชนี่แหละถ้าจำ
ไม่อยู่ในวิสัยจะไปถามได้
ท่านไปซื้อที่ดินอยู่
เพราะจะเป็นการเสียมารยาท
หนองสองห้องแก่งคอย 40 กว่าไร่ครับสร้างสถานปฏิบัติธรรม
ดังนั้น จะไม่มีการฟ้องร้องข้อหารับของโจรกับวัด
ผมไปเจอโอ้โหน่าอยู่น่าอยู่มากเลย เนี่ยผมยังอยากออกไปอยู่
และพระภิกษุ
วันนั้นไปเจออาจารย์สมภพไป
ท่านรับข้อเสนอนี้ครับ
ชอบแกมาก อาจารย์สมภพก็พูดไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เสียดายจริง แกคุยอาหรับก็ได้อังกฤษก็ได้
แล้วอาจารย์คิดดูจะมีสัก
ประการสุดท้าย
หาไม่ได้แล้วแบบนั้น
ข้อที่
กี่คน
5ขอให้บรรจุพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญ
ในการเป็นมนุษย์เส้นเลือดในสมองแตก3 รอบ เนี่ยอาจารย์สมภพแตก3รอบท่านยังอยู่ได้ครับ
ข้อนี้ ท่านบอกว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่
ผมยอมรับ
ของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญแต่ทั้งนี้
จาก บาทหลวง มาบวช ก็ท่านคริสต์นะครับแต่ก่อนเป็นบาทหลวง
ท่านจะเป็นคนกลาง
แล้ว
ที่จะนำเอาฉันทามตินี้
ใฝ่ธรรมครับ ท่านไปปฏิบัติธรรมมากับหลวงพ่อจรัญไปหลวงพ่อดังๆอ่ะ
ส่งต่อเพื่อให้เห็นความสำคัญ นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้กระทำและถวายให้กับพระพุทธศาสนาครับ
หลวงปู่ชาหลวงปู่อะไรไปปฏิบัติธรรมหมด แล้ว ท่านอ่านพระไตรปิฎก ขนพระไตรปิฎก ของเป็นของมหาจุฬาครับขนไปต่างประเทศอ่ะ น้ำหนักเกินจนฝากเพื่อนน่ะ
เออตอนแรกเขาจะตัดขานะ
ตัดขาหลวงพ่อตโนเอวังตวัง โห
หิชยาสุจยมังคะเล
อปรา
ชิตปัลลังเก
ยอม
เส เสป
ปัทเวโป
ทวิ คะเล
คะเร
อภิเส
อภิเส
เก
เก
สัพพพุท
สัพพพุ ทธานัง
อาคาป โตปโมทติสุนาค